ไปนั่งในรถไปฝนตก อยู่ในรถนั่นเลย อยู่ในรถ ผมมีเสื้อแขนยาว อยู่ในบ้านได้หนู ดูคุณตาทำพิธีนะครับ กับ ของ ช่องอะไรนะ โดโดซิ่งโดโดซิ่ง เป็น อันนี้เจ้าของเขาอะเสื้อขาวอะ แล้วก็เป็นช้าง ละแวกหมู่บ้านนะครับฝนตกเลย ดีดี ชีวิตดีดีฝนตก
ไปเลยครับ ป้านเขาไปเลยก็ป้านมัน
ไปดูยอดรักดีกว่า ไปดู ทองใบสาม ดูทองใบสาม ไม่ใช่ทองใบสอง เฮ้ยออกงานแล้ว
มาถึงวัน
ครับผมกำลังมาหอดครับ
งานไรวะมัน
โอ้อะไรงานอะไร
ฮะ
กินเขากำลังมา เอ๊ะ ดมอะไร นี่นะครับเป็น ทาแป้งอีก
มันให้มันสดชื่นนี่ เพราะว่าเดี๋ยวว่าบ่ได้เห็นงาน
เอาทาแป้งข้น เรียกว่าทาแป้งช้าง ทาแป้งคนอะ
เจ็บเอาเถอะเอา ไอ้พวกนี้
ไปละ เราเดินตามตูดดีกว่า มีแต่คนหนีมีแต่คนหนีนะ เจ้าของช้าง
สวัสดีครับ
จะสวัสดีครับจะเอาไปตอนไหนครับนี่
ฮะ
จะเอาไปตอนไหน
วันที่3ครับ
วันที่3คนไป
ครับผม
วัดสมานบ่
ครับผมอยู่วัดสมาน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูต่อ
คารถครับผม
มัน่ เอา หาค่ารถอยู่หาค่ารถอยู่ วันที่3ขนไปวัดสมาน นะครับ แม่สีท่านใดที่ อยากเอาค่ารถให้ พายอะไรก็ไม่รู้นะ ทางเขานั่นแหละผมก็ไม่ทราบ ก็ อู้ทำไมหนาววะ ขนลุก ติดต่อที่ช่องเดอร์เดอร์ซิ่งนะครับ นี่ก็เป็นช้างครอบครัวนะ คนเสื้อขาวเนี่ยแกเป็นพี่ชาย เดี๋ยวคนนี้เป็นน้องเอ้ยเป็นไม่ใช่ดิคนที่แกเป็นน้องคน ที่สอง แล้วก็คนนี้คนแรกนะครับ ของพี่ก็เชือกนี้นะ ของน้องเขาก็ แต่งงานมีครอบครัว ก็นั่นนะส่วนคนเสื้อขาวเป็นน้อง ก็ได้เชือกนี้โอ้สับสนเลยนะ ของน้องก็มีหลายเชือก ของพี่เชือกนี้ เพราะว่าที่หลายเชือกนั่นคือครอบครัวเขารวมกัน ของพ่อของน้อง เมียของตัวเองนะครับ ตาลุนตาลุน เดินเดินก่อน
แล้วตัวจะไล่พอจัวอะไรก็ตัวหอะไรเธอได้ถูกจัดตลาด โอ้ยให้ยึดนามสกุลพ่อ
เออ
สุริยาสมัครดิ คุณสุริยา
ส่วนคุณตานี่ก็เป็นพี่น้องกับคนนั้นนะ
เอาลงมาคือกันเลย
เป็นพี่น้องกัน
เอาลงมาคือเจ้าพูด
อ้าวบ่ไล่กับบ่ไล่เอ้า มาต้องเงี้ยเนาะ
แล้วนี่เตี้ยก็ได้ก็ยี่สิบเตี้ยคนนั้นพอเลย
งานมันมีเตี้ยให้
อ๋อ คุณตาจะตัดงาบ่ วัดอะไร
ตัดงาด้วย
เอา เออ เฮ้อ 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 ระทึกระทึกนะครับ ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากระเด็นได้เถอะเบิ่งพี่น้อง
มาเลยก็รอเลยลุง
อืม
ที่เราตัว
จะตัดแต่งงานครับเพื่อความสวยงาม
ได้
ระวัง
ประกำอนุอเมปู่ย่าตาทวดปู่ย่าตายาย
ต้องอันนี้ครับ
ไงแน่
ต้องระวังนะ ต้อง
กวนเต็มตากวนเจ้าเต็มไส้เอ
เกาะไว้นะ พึกขึ้น้มานี่
ยนี่อันตุ๊กตาพร้อมทั้ง
สวยเลย เก็บ
ตาเลิศ หรือปลาโดหรือไปเพลงเจียงมะเจียงควันเจียงมอเจียงตาประกำตรวจประกำ
อ่า
จุรับรู้รับทราบโมทนาสาธุก่อนเจ้าหนึ่งและเพราะเจียงตัดงาสร้างมือนี่เป็นเรื่องงามยามดี ตาเจียงพร้อมเรียบร้อยเด้อตาประกำรับรู้รับทราบด้วย ไหนมาตั้งอยู่
ตัดให้สวยนะ
เตียมันกุมเตียกุม
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอไว้
ดู ดู
ตาลุนวัดอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้
แล้วแต่อาจารย์ก็ไปแล้วแต่เลย
เด้อตาประกำตรวจประกำมือนี่ลังยิงลังเกจุมาจุจาได้ในพระหมอเถาหมอหลวงหมอประกำ
อย่าว่าตาจึงแต่พูดในเราจะแต่ลงเรื่องความพิจารณา
หมอสดำหมอตะเอียงหมอจาตะพงจังโฮเอ้ย
ที่ไหนตาอาจารย์เรา
ตะกงกระเดียมทำหมอแก้วหมอนุ่ยหมอพระหมอมาหมอมี
ยอดรักหลักใจ
หมอสามหมอจาหมอตีหมอลีหมอล่าหมอบุตรีหมอดาหมอบุตรีบุตนาบ้านตะพงจันดาบ้านตลาบ้านพุทธ
งานี่ยาวมากตัวนี้ ไม่ใช่ช้างตัวเล็กนะนี่ช้างตัวใหญ่นะ
อำเภอตำบลอำเภอท่าตูมอำเภอสตึกจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์
งาก็ใหญ่
นามโกบนาตะต้องเตียงและกระจึมเด้อ
ปัทเนขึ้นอันจริงนะพี่
ลังมือลังกินกินเด้อในตาประกำตรวจประกำให้ในตัดสร้างอัตงาสร้างในอนุ
นี่ก็ที่วัดเสียตัวเลยปวัตนุไล่ตัวเลยเสียงเลย
จับไปจับไปเนี่ยมันสิล่ม
โอ้ย
จุมาจุตาได้ไปก่อนจะไปบุญเป็นตีเป็นบุญเก้าในลูกหลานก้าวถึงแล้วอยู่ใส่ ภูมิใดสถานใดถ้าได้ยินได้ฟังแล้ว
โอ้สนากินบาพูดได้ดูสุดตัวจมูก
เหาะเหินเดินอากาศขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินมาเด้อมารับเครื่องสังเวยได้ใน เมื่อนี้ผู้พา ป้า พี่พาน้องพาตาลุ่มมาตัดงานสร้างให้เด้อนี่ พ่อหลวงเอ้ยนี่
อาจารย์ส่วนหนึ่งในสามด้วยอาจารย์
ปกปักรักษาเทวดาเอ้ย อันนั้นเอ็ดรองเอ็ดเทศ
นี่บอก
กันมั้ง
บีบีกับวันน้อยๆ
เอ็ดบุญบาบันมวยกันไหม